โอ้โห ทุกคนไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ องค์กรใหญ่อย่างยูฟ่าเนี่ยจะผิดพลาดแบบนี้ได้อะไปมึนไปงงอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย คุณต้องตักเตือนคนทำกราฟิกของบริษัทคุณหน่อยนะ คุณดูรายชื่อคนทำประตูดีๆสิ สบิเซอร์ 2 แฮร์รี่แม็กควาย 1 มาลาเซีย 1 แล้วมึงทำกราฟิกออกมาแมนยูเสมอเซบีย่า 2-2 ได้ยังไง แมนยูยิงตั้ง 4 ประตู แมนยูต้องชนะ 4-0 สิวะเพื่อน ทำไมนอนน้อยเหรอคนทำกราฟิกอ่ะ ไปกินน้ำท่อมเยอะไงช่วงนี้เฮ้ย ดูรายชื่อคนทำประตูบ้างสิวะเพื่อน ดูโถเอ้ยทำอย่างเงี้ยนัดที่ 2 ใครจะดูวะเนี่ย มาเดี๋ยวกูไล่เหตุการณ์ให้ฟังไปงงซะแล้วไง อ่ะ น้องคนทำกราฟิกของยูฟ่ามึงดูดีๆนะ 11 ผู้เล่นตัวจริงของแมนยูเห็นไหมมาเชลสบิเซอร์เบอร์ 15 เห็นไหมเบอร์ 12 ไทเรลมาลาเซีย อ่ะ น้องอาจจะไม่เห็นแฮร์รี่แม็กควายเขาอยู่ในรายชื่อผู้เล่นตัวสำรองไงมึงดูเนี่ย 3 คนที่ยิง 4 ประตูเนี่ยของแมนยูทั้งนั้น แล้วมึงทำกราฟิกแมนยูเสมอกับเซบีย่า 2-2 ได้ยังไงวะเพื่อน บ้าบอ แต่ว่าพี่อ้นจะไปโทษคนทำกราฟิกของยูฟ่าทั้งหมดมันก็ไม่ได้ไง เพราะว่าอย่างมาเชลสวิเซอร์ที่ยิง 2 ประตูเนี่ยเขาก็ทำถูกแล้ว โอ้โห หลุดสอดขึ้นไปยิงอย่างสวยเลย 2 ลูกเลย ดีใจจนตูดถลอกแล้ว แม่ถ้าทำแฮตทริกได้เนี่ยตูดเป็นแผลนะสไลด์ยากขนาดนั้นนะ ส่วนประตูที่มาเลเซียยิงได้เนี่ยน้องคนทำกราฟิกของยูฟ่าที่งงก็ไม่แปลกหรอก ก็คนยิงได้อย่างมาเลเซียทำไมมาดูเศร้าทำไมมาดูหงอยจังวะ ส่วนคนที่ยิงไม่ได้อย่างเคซุนาบาสอะดีใจสะใจกันทั่วหน้าเลย น้องเขาเอ๊สรุปสุดท้ายกูควรจะให้ใครได้ประตูวะเนี่ย น้องก็อาจจะมึนๆไปบ้าง แล้วก็มาเลเซียนะสบิเซอร์เขาฝากมาหลังเกมแต่ไม่ได้ระบุชื่อหรอก เขาบอกว่าแมนยูไม่ควรเสียประตูโง่ๆแบบนี้ ส่วนพอสโคก็ฝากมาถึงมาเลเซียเหมือนกันว่าแค่มึงยื่นขาไปสกัดบอลมันก็ไม่เสียประตูแล้วไอ้เวนแล้วประตูที่ 4 ที่แฮร์รี่แม็กควายมงเข้าไปเนี่ยไม่แปลกใจเลยที่น้องกราฟิกของยูฟ่าจะงงต่อเนื่อง โอ้โหก็แม็กควายมงซะมุมขนาดนั้นมงซะสวยขนาดนั้นอ่ะดาบิดเดเคอายังพุ่งไม่ถูกเลยอ่ะ แต่น้องเขาก็เหมือนเดิมอ่ะเอ๊ะทำไมคนหม่งเข้ามันหน้ามันดูหงอยๆวะส่วนคนหม่งไม่ได้เนี่ยทำไมมันวิ่งดีใจกันเหลือเกิน น้องก็เลยไม่รู้จะเอาชื่อคนทำประตูไปใส่ฝั่งไหนดันไปใส่ผิดใส่ของเซบีย่าเรียบร้อยเลยจบเกม 2-2 แม็กควายมึงนี่ก็สวยสวยนอกจากคนทำกราฟิกของยูฟ่าจะงงแล้วผู้ตัดสินในสนามและห้อง VAR ก็งงก็มึนไปกับเขาด้วยดูสิจังหวะแรกคาเซมิโร่โดนเหยียบเต็มหน้าแข้งเลยแบบไม่มีบอลด้วยแต่ลาเมล่าได้แค่ใบเหลืองมึงลองสลับกันสิเป็นคาเซมิโร่เหยียบราเมล่าเช็ค VAR แน่นอนแล้วพอเช็คแล้วเป็นไงใบแดงสิครับ <laughs> แล้วดูครับบรูโน่ เฟร์นันเดสพุ่งเข้ามาบล็อกบอลเฉยๆแขนก็ไม่ได้กางหาเหวอะไรเลยโดนใบเหลืองขอบคุณมากครับเลขที่2บูโน่กูไม่ต้องเล่นนอนอยู่บ้าน อยากให้เขาพักผ่อนละสิอีเวนแล้วพอมานานวันเข้าอ่ะปัญหาการจบสกอร์ของแมนยูอ่ะมันก็เริ่มเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆนะเด็กผี เริ่มกังวล เริ่มน่าเป็นห่วงมากๆเลย นัดเนี้ยเราควรจะชนะ 4-0 ซะด้วยซ้ำไม่ควรจะจบแบบ 2-2 เลข 2 เราควรจะเล่นสบาย ถ้าเราคมมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นชัดเจนนะกองหน้าตัวเป้าแม่งต้องมาแล้วว่ะ โอ้โห ไม่ไหว แค่มาคาร์แรดฟอร์ดเจ็บไปเนี่ย เด็กผีก็กังวลจะตายห่าอยู่แล้ว ว่าเกมรุกเนี่ยใครจะยิงประตู โอ้โห ล่าสุดราเฟลวารานไปอีกคนนึงอีก แล้วเกมรับจะเอาไงกันวะเนี่ย จะทำยังไงกันดีหลังจากนี้ มันจะจบฤดูกาลอยู่แล้วอะซึ่งแค่วารานเจ็บคนเดียวเนี่ย เด็กผีก็ใจตกลงไปตะตุ่มแล้ว แล้วดูสิลิซันโดมาร์ติเนสเจ็บอีกคนนึงถึงขั้นหามออกจากสนาม แล้วไม่ได้ปะทะหนักด้วยเจ็บเอง โอ้โห หัวใจสำคัญในเกมรับไปหมด 2 คนเลย ทีเนี้ยได้กลับมาเห็นแน่ๆแฮร์รี่แม็กควายและวิกตอร์ลินเดเลิฟจะรอดไหมวะเนี่ย สรุปง่ายๆเลยหลังจากเนี้ยนัดเจอเซบีย่าเลก 2 ที่สเปนบรูโน่เฟร์นันเดสไม่มีแน่ๆ ราฟาเอลวาราน ลิซานโดมาร์ติเนสเจ็บทั้งคู่ไม่รู้ต้องพักนานขนาดไหน ส่วนมาคัสแรดฟอร์ดก็ไม่มีชื่อไปอีก 2-3 นัด ได้เห็นฝีมือเอริกเทนฮากกันแล้วทีเนี้ยว่าจะแก้ไขยังไง ส่วนตัวสำรองที่อยู่ข้างสนาม และอยู่ในทีมกูไม่หวังอะไรเลยสักคนเดียว ปิดสโมสรทำบุญสงกรานต์กันไหมแมนยูอ่ะ เมื่อคืนอ่ะโอ้โหดวงไม่มีเลยว่ะอะไรไม่รู้มั่วซั่วตัวเหลงไปหมดนักเตะโดนแบนนักเตะเจ็บเสียประตูแบบทำอะไรไม่ได้โอ้โหทำบุญเถอะโอ้โหช่วงท้ายฤดูกาลของแมนยูบอกเลยว่าหนักจริงนักเตะตัวหลักเริ่มเจ็บแล้วนักเตะตัวสำรองบอกเลยว่าทดแทนไม่ได้แน่ๆจะได้อีกสักแชมป์ไหมเนาะ top four จะหลุดหรือเปล่าวะเนี่ยส่งกำลังใจเชียร์กันต่อไปนะจ๊ะเด็กผีคิดเห็นยังไงกับนัดเมื่อคืนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดหัวใจและกดติดตามให้ด้วย บ้าบอจริงๆเลยเมื่อคืนน่ะ